อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับหนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจะเป็นวันแรกที่ไทยจะเริ่มเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศให้เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยที่ไม่ต้องกักตัวแล้วนะครับแต่ว่ามีข้อแม้อยู่หน่อยนึงครับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้นจะต้องได้รับวัคซีนครบโดสและก็ที่สำคัญครับจะต้องเดินทางจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำตามที่สบคและกระทรวงสาธารณสุขได้ประชุมและก็มีมติร่วมกันนอกจากนี้จะต้องเดินทางทางอากาศและจะต้องแสดงผลตรวจโควิด สิบเก้า โดยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ เมื่อเดินทางถึงประเทศไทย เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆได้อย่างอิสระเหมือนกับนักท่องเที่ยวไทยที่สามารถทำได้ปกติในเวลานี้ครับ ทั้งนี้ก็ได้มีการเริ่มต้นกำหนดประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำก็คือพบผู้ติดเชื้อน้อยลงสามารถควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อได้เมื่อเข้ามาในประเทศไทยนะครับแล้วก็สามารถยืนยันการันตีได้ว่านักท่องเที่ยวคนนั้นจะปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนอย่างที่ผมได้เล่าไปตั้งแต่ต้นครับว่าขั้นตอนของการเข้ามาในประเทศไทยนั้นก็ไม่ได้ง่ายนะครับต้องตรวจเชื้อมาจากประเทศต้นทางเข้ามาที่ประเทศไทยก็เข้ามาตรวจเชื้อซ้ำอีกครั้งหนึ่งโดยประเทศดังกล่าวก็อย่างเช่นประเทศอังกฤษสิงคโปร์จีนสหรัฐอเมริกานะครับสามารถเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้โดยที่ไม่ต้องกักตัวแต่ว่าต้องผ่านเงื่อนไขตามที่ประเทศไทยกำหนดด้วยนะครับนอกจากนี้ในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมีการเพิ่มเป้าหมายประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำที่สามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นและจะมากขึ้นไปอีกในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับส่วนนักท่องเที่ยวท่านใดที่ไม่ได้อยู่ในประเทศกลุ่มประเทศความเสี่ยงต่ำก็ยังสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้อยู่แต่ว่าอาจจะต้องมีการกักตัวแล้วก็มีการปฏิบัติตามข้อกำหนดของไทยอย่างเคร่งครัดครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ